สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์ Lakkaew อมโรสถในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดวันนี้ก็น้อมนำเรื่องราว อุปมาอุปไมยในธรรมบท นะครับของพระพุทธเจ้าซึ่งเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ก็ได้คัดสรรเฉพาะที่เป็นอุปมาอุปไมยจริงๆแล้วในธรรมบทมีเยอะนะครับประมาณสี่ร้อยกว่านะครับ ก็คัดมาเฉพาะอุปมาอุปไมยซึ่งมันเข้าใจง่าย แล้วก็น้อมนำไปปฏิบัติได้ง่าย แล้วก็จะประสบความสำเร็จก็จะเป็นความสุขนะฮะในระดับหนึ่ง วรรคแรกเลยนี่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าควรพูดคำสัตย์จริง ไม่ควรโกรธ แม้เขาขอเล็กๆน้อยๆก็ควรให้ ด้วยการปฏิบัติทั้งสามนี้เขาก็อาจไปสวรรค์ได้เห็นหรือยังครับ ก็คือ พูดคำสัตย์จริงก็พูดเวลาพูดอย่าไปโกหก พูดตรงไปตรงมาท่านเชื่อผมเถอะ ว่าคำสัตย์เนี่ยมันพูดไปแล้วก็คือมันไม่มี เขาเรียกว่าสัจจังเวอมตาวาจานะก็คือคำจริงเป็นคำที่ไม่ตายเพราะถ้าเราโกหก พอโกหกบ่อยๆมัน มันไม่ซ้ำนี่เดี๋ยวเอ้ยวันนั้นมึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวนี้พูดอย่างนั้นไม่ได้สับปรับไม่น่าเชื่อถือใครก็ไม่อยากทำงานด้วยแล้วมันเป็นกรรมด้วยนะคนพูดโกหกมันก็ผิดศีลข้อสี่นั่นแหละ เขาควรพูดคำสัตย์จริง ไม่ควรโกรธ นี่บางทีเล็กๆน้อยๆปาดหน้าปาดหลังมอเตอร์ไซค์มันเฉียวไอ้หูช้างเราไปนิดหน่อยก็ให้อภัยให้อภัยไม่ได้อะไรที่ไม่ได้คอขาดบาดตายก็อย่าไปยุ่งกับมันปล่อยไปตามธรรมชาติ เพราะบางคนเรื่องนิดเรื่องหน่อยเนี่ยผมก็เจอบ่อยนะเรื่องไม่เป็นเรื่องก็เอามาเป็นเรื่อง นะเสียเวลาเวลา โลกนี้มันมีเวลาไม่กี่สิบปีเราไปเสียเวลาขึ้นลงขึ้นศาลแล้วก็ไม่ได้อะไรแล้วก็เลิกกันไปคือตำรวจเขาไม่อยากให้มีเรื่องอยู่แล้วเขาพยายามไกล่เกลี่ยว่าเออเรื่องมันเล็กน้อยนะเฉียวไปเฉียวมานิดหน่อยเออตกลงกันได้หรือประกันเขาคุยกันได้ก็จบไป นะอย่าอย่าไป ทะเลาะเบาะแว้งเกินความเป็นจริงเดี๋ยวก็จะ เกิดความผิดหมางใจกันมันก็จะลุกลามไปใหญ่เลยนะไม่ควรโกรธแม้เขาขอเล็กๆน้อยๆก็ควรให้ อ้าว ก็ ท่านก็อะไรที่มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากให้ได้ก็ให้ไปเลยเชื่อผมเถอะ เพราะว่าเราเกิดมาเนี่ยตอนเราเกิดเนี่ยคุณจะลูกคนรวยคนจนผมไม่สนใจแต่ท่านก็ไม่ได้มีอะไรติดตัวมา แต่ถ้าลูกคนรวยท่านก็พ่อแม่ทำไว้ให้ ถ้าลูกคนจนแล้วก็พ่อแม่ไม่ได้ให้เราก็ต้องทำเองก็แค่นั้นแล้วพวกนี้มันก็ชั่วคราวหกสิบเจ็ดสิบเฉลี่ยแล้วมันก็ไปแล้ว แล้วไปแล้วก็จะมาห่วงไอ้ตรงนี้ได้ยังไงเพราะฉะนั้นเมื่อร่ำรวยเนี่ยก็แบ่งปันเพราะแบ่งปันเนี่ยเราก็ได้กับได้ เพราะเรามาไม่มีอะไรเกิดมามีแต่ตัวล่อนจ้อนผ้าผ่อนมามีทีหลังบ่มีกระตุ้งกระตังเนี่ยที่เพลงที่เขาร้อง เมื่อมันไม่มีเราได้มาเราแบ่งปัน แบ่งปันนี่ไม่ใช่เรายากจน เรามีอยู่พันหนึ่งเราให้ไปร้อยหนึ่งเราเหลือตั้งเก้าร้อยเราก็แบ่งปันคนที่ไม่มีจะกินบางทีห้าสิบบาทสิบบาทนี้เขาก็รอดได้แล้วนะก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะเรา อะไรเป็นเพื่อนกันเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนี่ไงนะเขาขอเล็กน้อยก็ให้ไปแบ่งปันอย่าไปขี้เหนียวขี้เหนียวมันตกนรกไง เราแบ่งให้โดยที่เราไม่เดือดร้อนนะแต่ถ้าเดือดร้อนก็ไม่ต้อง แต่ถ้าไม่เดือดร้อนให้ได้ก็ให้ไป นะผมเองนี่ก็ทำหนังสือทำอะไรได้ใครมาขอมีให้ก็ให้ได้เลยไม่ไม่ค่อยห่วงไม่ค่อยงอ ยกเว้นมันไม่มีไม่มีก็จบกันเท่านั้นเองนะฮะ ด้วยการปฏิบัติทั้งสามนี้เขาอาจไปสวรรค์ได้เห็นไหมพระเจ้าบอกพูดคำสัตย์จริงไม่ควรโกรธเขาขอก็ควรจะให้ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยคนเดินดินกินข้าวแกงนี่ก็ทำได้ ไม่ต้องไปโหปฏิบัติธรรมชั้นสูงเลยก็ไปสวรรค์แล้วเห็นหรือยังพระพุทธเจ้า ท่านตรัสเองนะครับด้วยการปฏิบัติทั้งสามนี้เขาอาจไปสวรรค์ได้เห็นหรือยัง พวกเราต้องไปขอวิงวอนไปทำบุญด้วยอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยไม่ อยู่ที่ตัวเราบุญกุศลนี่มันอยู่ที่ตัวเรา เราตั้งจิตเจตนาดีเนี่ยบุญมหาศาลเลย บางทีไม่ต้องใช้วัตถุดิบเลยอย่าเอาอย่างผม ไม่มีเงินให้ผมก็ใช้ธรรมะ เนี่ย พิมพ์สือแจกจ่ายบ้าง หรือว่า บรรยายธรรมถวายความรู้พระสงฆ์องค์เจ้านี่ก็ทำมาแล้วนะให้ความรู้เยาวชน เนี่ยมันเป็นเป็นเป็นการให้ทานอย่างหนึ่ง หรือว่าไปช่วยเหลืออย่างจิตอาสาเนี่ยก็เป็นทานอย่างนั้นแหละ นะ จิตอาสาเนี่ยจิตอาสาทำเป็นเล่นนะฮะ พระอินทร์เนี่ยก็เกิดจากจิตอาสาพระอินทร์เนี่ยพระอินทร์เนี่ยก็มัคคมานพเนี่ยกับเพื่อนอีกสามสิบสองช่วยกันทุเดเทดินมอโลโมหินสร้างสะพานทำทางให้เดินสะดวกเอา เอาเอาอะไร ตุ่มมาใส่น้ำแล้วมีขันตักน้ำคนเดินทางจะได้หิวจะได้กิน เนี่ยตายไปเกิดเป็นพระอินทร์ไอ้ที่เหลือก็เป็นเทวดาเฝ้าพระอินทร์ไป ทั้งเรียกว่ามัคควานไงพระอินทร์นะนะหรือ ท้าวสักกะเทวราชนั่นแหละ นะพระอินทร์เพราะนั้นน่ะการให้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาให้ออกมากนี่ไงเป็นพระอินทร์ก็คือพระอินทร์ก็ไม่ได้เสียเงินสักตังหนึ่ง แต่ใช้แรงกายแรงใจไปช่วยเหลือชาวบ้าน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำจิตอาสาทำจิตมันบอกจิตคือใจมันอาสา คือไม่ต้องหวัง เงินทองทรัพย์สินอะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ยอย่างผมนี่อัดรายการ YouTube ให้ท่านดูนี่ก็เป็นจิตอาสาชนิดหนึ่ง แต่ว่าเป็นจิตอาสาที่ใช้สติปัญญาใช้สมองใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ประกอบกันเพื่อแบ่งปันให้กับสังคม เมื่อก่อนออกทีวีอ้าวแล้วก็ไปจัดรายการวิทยุไปเดินสายบรรยายแล้วก็เอาองค์ความรู้ทั้งหลายเนี่ยมารวมกัน แล้วก็มาออก YouTube แบ่งปันให้คนได้อ่านกัน ได้ดูกันได้ความรู้เล็กๆน้อยๆท่านจะไปหาที่ไหนแล้วก็ตอนนี้ก็เนี่ยนำเสนอแล้วนะเรื่องราวดีๆเหล่านี้ท่านน้อมนำไปปฏิบัติได้มันเป็นความดีกับตัวท่านเองทำใดๆก็ไร้ค่า ถ้าไม่ทำนะครับ อีกวรรคหนึ่งนะครับพระพุทธเจ้าตรัสว่า บัดนี้เธอแก่ดังใบไม้เหลือง ยมทูตกำลังเฝ้ารออยู่ เธอกำลังจะจากไปไกล แต่เสบียงเดินทางของเธอไม่มีโอ้โหชัดเจนมากเลยอันนี้ บัดนี้เธอแก่ดังใบไม้เหลืองผู้เจ้าพยายามเปรียบเทียบเนี่ยเรียกอุปมาอุปไมยใบไม้เนี่ยมันก็จะเขียวก่อนใช่ไหมครับออกมาเขียวอ่อนเขียวแก่ เหลืองแล้วก็สีน้ำตาลแล้วก็ไปที่ชอบที่ชอบแล้วจะลมพัดหรือว่าหมดอายุไขก็ต้องไปเหมือนคนแปดเก้าสิบอะนะตายไม่ตายก็ต้องตายนะต้องตายมันจะร้อยปีหรืออะไรเนี่ยมันก็ต้องไปแล้วเห็นไหมบัดนี้เธอแก่ดังใบไม้เหลืองแหมแค่นี้นะแค่นี้เราก็รู้แล้วพระเจ้าเปรียบเทียบคนแก่เหมือนใบไม้เหลืองอ๋อๆนี่หนุ่มๆสาวๆนี่ก็ใบไม้เขียวเขียวอ่อนๆพอกลางๆแล้วก็เริ่มแก่แล้วออกเหลืองแล้วก็ออกน้ำตาลแล้วก็ โดนลมพัดก็ไปแล้ว นะตอนหนุ่มๆสาวๆเนี่ยพัดยังไงก็ไม่ไปเพราะยังเหนียวอยู่ พอเหลืองก็เริ่มงอนคอนแคนแล้วแต่พอเป็นอออกสีน้ำตาลแก่ๆนี่ปิ้วนะเผลอโดนมด มดลงไปสักสิบตัวนี่ใบไม้ก็ร่วงแล้วใช่ไหมบัดนี้เธอแก่ดังใบไม้เหลือง ยมทูตกำลังเฝ้ารออยู่ เห็นไหมพูดน่ากลัวไหมพระเจ้าบอกยมทูตกำลังเฝ้ารอท่านยมมาถือรออยู่ที่ ประตูบ้านแหละทุกคนนั่นแหละท่านยมมารอแล้ว เธอกำลังจะจากไปไกล แต่เสบียงเดินทางของเธอไม่มี เธอจะจากไปไกลเวลาคนเดินทางไกลต้องมีเสบียง นะสมัยก่อนนะเดินทางไกลก็ต้องมีอะไรแล้วมีของกินของใช้เล็กๆน้อยๆติดล็อกแซกเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยทีนี้พระเจ้าบอกเธอกำลังจะจากไปไกล แต่เสบียงเดินทางของเธอไม่มี วรรคสุดท้ายนี่สำคัญนะเสบียงคืออะไรเสบียงก็คือบุญกุศลที่เราทำไว้เขาเรียกเสบียงเสบียงนี่แหละจะขึ้นสวรรค์ลงนรกก็เสบียง ถ้ามันไม่มีเสบียงเลยก็ลงนรกไปก่อนเขาเรียกทุกขติภูมิ ทุกขติภูมิก็จะมี สัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเปรตอสุรกายพวกนี้ พวกนี้ไม่มีเสบียงติดก็ไปตรงนั้นพวกมีเสบียงก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ กลับไปเกิดเทวดาเกิดเป็นชั้นพรหมอะไรพวกนี้มีเสบียง ยิ่งเสบียงเยอะยิ่งดี คือทำบุญไง บุญไงบอกแล้วทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเนี่ย เพราะฉะนั้นเสบียงเดินทางไม่มี บางแห่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าที่พักระหว่างทางก็อันเดียวกันบุญกุศล เธอจะจากไปไกลแต่เสบียงไม่มีเห็นไหม ทุกคนเนี่ยกำลังจะจากไปไกล แล้วใครจะรู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ล่ะมันไม่มีใครรู้ วันนี้พรุ่งนี้ไม่มีใครรู้แต่มันไปแล้วมันไปยาวไงมันไม่มีโอกาสมาบอกลูกเมียมาบอกผัวบอกอะไรไม่มีไม่มีเวลาแต่เมื่อมีเวลาควรจะทำ นะทำพินัยกรรมก็คือทำด้วยความดีนี่แหละไม่ต้องไปทำพินัยกรรมในกระดาษหรอกทำคุณงามความดีไว้เยอะๆนี่แหละเป็นเสบียงตายแล้วไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องห่วง เราเราก่อนเนี้ยก่อนเราเกิดโลกเขาก็เป็นอย่างนี้ เพราะเราเกิดแล้วไม่ใช่ว่าเราตายแล้วโลกจะล่มสลายไม่ล่ม โลกเขาก็จะดำเนินต่อไปแต่เราเนี่ยต้องไปที่ชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเอง สิ่งใดที่เราทำไว้ดีมันก็ไปที่ชอบสิ่งใดที่เราทำไว้ไม่ดีมันก็ไปที่ไม่ชอบ นะบัดนี้เธอแก่ ใบไม้เหลืองเพราะฉะนั้นพวกไม่ใบไม้เหลืองก็ต้องระวังเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใบไม้เหลืองมันก็ไปได้นะ โดนพายุพัดแรงๆใบไม้ก็ร่วงได้ เหมือนเยาวชนวัยรุ่นทีนี้ขับมอเตอร์ไซค์ประมาทก็ไปได้ หรือว่า ประมาทในเรื่องยาเสพติดก็ไปก่อนเวลาได้ติดคุกติดตารางแล้วไปตายในคุกก็ได้เห็นไหมนี่ไปก่อนพ่อก่อนแม่เป็นผีรุ่นพี่ไป เพราะฉะนั้นอย่าประมาทชีวิตเนี่ยพระพุทธเจ้าสรุปแล้วสู่เจ้าทั้งหลาย นะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจงดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเถอะ ไม่ประมาทก็คือการดูแลตัวเองดูแลสังคมแบ่งปันสังคม ธรรมะพระพุทธเจ้าทุกตัวเนี่ยพิจารณาเอามาใช้เถอะ ดีทั้งนั้นเป็นตัวยาชั้นยอดชั้นเยี่ยมที่สุดในโลกนี้ ไม่มีอีกแล้วนะครับนี่ก็มาเป่าประกาศ ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับ พุทธศาสนิกชนฝากไว้ให้ทำแต่คุณงามความดีความชั่วอย่าไปทำเลยจะดีกว่า อีกสักวรรคหนึ่ง นี่ไงที่ผมพูดไว้เมื่อกี้เนี่ยคล้ายๆกันบัดนี้เธอใกล้ถึงอายุไขแล้ว <laughs> อายุไขกำลังจะหมดแหละ เธอย่างเข้าใกล้พญามัจจุราชแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ท่านโยมวันนี้พญามัจจุราชนะครับ ที่พักระหว่างทางของเธอไม่มี เสบียงเดินทางของเธอก็ไม่ได้หาไว้ อ่าเมื่อกี้จะเดินทางไกลเสบียงยังไม่มีแต่นี้บอกที่พักระหว่างทางของเธอไม่มีสังเกตไหมเวลาเราเดินทางไกลๆไปต่างจังหวัดจะมีศาลาพักร้อนเนี่ย แล้วก็จะมีตุ่มน้ำเล็กๆแล้วก็มีตักกินเพราะสมัยก่อนมันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เวลาเดินทางเราก็น้ำขวดพลาสติกใส่ซ้ายขวดขวาขวดหนึ่งเราก็มีน้ำกินแต่คนสมัยก่อนเนี่ยที่พักระหว่างทางก็จะมีน้ำให้ตักกิน นะนี่ก็อุปมาอุปไมยเปรียบเทียบ ที่พักระหว่างทางก็คือบุญกุศลนะเสบียงเดินทางก็บุญกุศลเหมือนกันเสบียงเดินทางเรามีบุญเราก็ไปได้ไกลไปได้สูงไปในทางที่ดีเนี่ย คือเสบียงเดินทางเนี่ยมันทำให้เราทำได้เยอะหรือได้น้อย เพราะฉะนั้นทุกวันนี้อย่านอนตื่นสายอายทำกินหมิ่นเงินน้อยอย่ารอคอยวาสนาไปรอคอยอะไรไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีป่ะพรุ่งนี้จะมาเร็วมากหรือว่าชาติหน้าจะมาเร็วก่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือ คล้ายกับเมื่อกี้นี้นะบัดนี้เธอใกล้ถึงอายุขัย แต่ว่าเมื่อกี้นี้บอกว่าบัดนี้เธอแก่ดังใบไม้เหลือง อันนี้ใกล้ถึงอายุขัย เธอย่างเข้าใกล้พญามัจจุราช เมื่อกี้ท่านโยมท่านโยมมานั่งรออยู่ ที่พักระหว่างทางของเธอก็ไม่มี ที่พักเนี่ยบุญนั่นแหละเป็นที่พัก อย่างดีเลยพักแล้วสบายแล้วเดินทางต่อพักแล้วสบายคนมีบุญสังเกตไหมว่าเวลาตกทุกข์ได้ยากก็จะมีคนมาช่วย เวลาตกอับก็มีคนมาช่วยเขาจึงเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ มีคนคอยมาดูแลมีคอยมา support จุนเจืออยู่ตลอดเวลานี่เรียกว่ามีบุญ คนไม่มีบุญเลยนี่ก็ไม่มีใครช่วย จะเป็นจะตายก็ไม่มีบางทีตายคากลางถนนตาย ขา เส้นทางเดินทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือตายศพไร้ญาติก็มีเพราะไม่ได้ทำบุญทำกุศลเอาไว้บุญตัวเนี้ยห่อหุ้มเราให้เราตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นี่ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยเรื่องราวของอุปมาอุปไมยในธรรมบทนั้นมีเยอะนะครับผมก็ คัดเลือกเล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับหวังว่าคงจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆธรรมะในวันนี้ตามสมควรสวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ